ดีทุกคนเนาะมืัอน,นี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานทีก่กันทำมาหากินเนาะมืัอน,นี้ลงมาทางทรายน้เนาะมาหากินทางน้ำเซอันนี้ก็เป็นน้ำเซก้องเนาะซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของแม่น้ำคลองเนาะมืัอน,นี้จะมาใช่ม่งเนาะโม่งที่ห้องที่ใช้กัน มีอยู่สามหัวดอกเน,นาะมาหลาสามหัวมองเป็นมองสีมองสีเนาะ <c oughs> ก็เป็นมองซ้ำเร็นหูบจากตลาดเนาะซื้อมากะนำใส่ได้เลยอาบริห็ดเองเนาะ <c oughs> บรรยากาศกเรรมืดขึ้นแบบพ้นสตกเนาะมองกเก้าแหละเนาะ ซื้อมาในได้ปีป้ายแล้วขาดจังพองจังแปลงแนวก็มีบางด่างเนาะแต่ก็ยังพองนำใส่ได้อยู่อันนี้ก็ร้านหน่อยเนาะไห้นำถา้าถ้าอยู่ฟังเด้อบ่าวเสด็จไปกลางมองเด้อมาตรงลงน้ำบาวเลยเด้ดอมาตรงลงน้ำได้ ตาได้เอากอดไปอาบน้ำแน,น่เด้เออเออเออทาแล้วบาชิพาอาบน้ำเด้อดอันนี้ไปเด้อเดี๋ยวมันตรงหนามเออบาชิพ้าไปเทิงเลยแหละให้ลงน้ำเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายมันปลาตูดฮะมันปลาตูดทั้งเลยมันปลาตูดบอกว่าบรรยากาศน้ำแรงพี่น้องด้านนี้เด้อ จะส่วนกล่องมบาเล็กมินสิลมเด้ว đang nung, xoang đang nhang phân bón phải dệt nơ, dệt nơ, còn theo này bơi bón đi, nhang đi, Nam 10 bọc tiền, chắc là bớt sẹt cớp, đây ก่อนหากกินเขาจะเอาอยาเฮ็ด<อ>มัดอย่าเห็ด เดียบร้อยบบดนี้ต่างแล้วนะสามด่งงมางยวมื่อื่นเช้าเข้ามาเบิง่งวไไ่าภาษิดป้ปลาหรือบอ่เนาะปกติเคยก้างช่วงก่อนๆหันมองสามด่งางคือเก่านี่แหละมองซุกเก่าเนี่ยได้ยดอยู่ประมาณถวยนึงเนาะปลาหน่อย <c oughs> แต่ว่าช่วงนี้บุหวภาสิได้หรือบอ่เนาะช่วงนี้แค่าจักนี่ยมใสเพีย นสเบ็ดเพียกกับพวกคอยเห็นครับกลางมองไาย้างเลยช่วงเป็นช่วงฤดูฝนหนาขึ้นลายน้าพุนเนาะอาจารย์นิยมใช้เพียกว่ามีโอกาสได้ปลาใหญ่เน้ออือเจ้าทำมาเบิงว่าเขาสิได้แจ็คตูได้พวกกินอยู่บ่ อนนเออไปก็ไปต่อด้เวลากูหม,มอกนะพี่น้องไปเบิ่มมงน้ำกันว่าสิได้ปลาหรือเปล่านาะ บอถึกบอถึกเ,เห็นอันตัวหนึ่งนี่ปลาลักน้ำ

เดี๋ยนอนช่องตู้เพียขันเสียบเหยื่อไปหน่อยวะคิดกีดเดือนวะอะไรแก่เลยเนี่ยมิตี้ลุกปัสีตูตู้อ้อ chuỗi đang nâng <laughs> đã xóm tô bị động mà, mà đang này dorsal pier papaan

Trong sáng sám tù cụ với lẻo sống đang để bà hà hốc tù phía nó bà không vắng ở trong đang sư thải trong đang sư thải thì cả sĩ đại kinh hẳn bộ cả bố đại kinh Ooh, ừ, อกน้า้ปย้อนไปย้อนพี่น้องถึงไปย้อนตัวหนึ่งเด้ยอยังไม่ทันตายเิด้องห้องแอบๆอยู่ย Đó là Ừ ừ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  bây giờ anh nhảy tớp tụi nữ nghỉ sáng ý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  Thì xa mình thử nhọn cho tổ tố Cảm nhận tổ gần đó Tại à, vì มาปลดกันพี่นนอะอ้าวอันนี้เนาะคือคนงานต้องเข้ามือมีจางมองมองสีสามด่างเนาะ แตเท่านี้นหะพี่น้องนะี่ต้นนี้แหละพ่อจนะอปีงเสาบัวลายลายหลวงไวยเนึ่งก็บ่ได้เนาะพ่อจะปีงให้ลูกเนาะมีปลาลดนะเป็นยอดหน่อยแต่ว่ามีปลาอีกมีปลาต้นหนึ่งจะเขยินปลายังปลาอยังกหบ ปลาู้เสือบอ่นี่ปลาู้เสือบ่เถืพี่น้องเอ้ยกลางมองสองนี่กล,อ,ล,อ,งลองลองไล่เถือแหละสองเพียงพ้นมานี่ลองกลางไล่เถือ,นอีนัวนึงนี่นันึงนี่งพ้นมานกลางมองบ่อยากถือกบันไดเนาะมัคือสว่างแลง้งถือกกลัว มากระบอพทอได้ไล่ลวงดอกสองแหลงก็ได้ไมันไล่กับถวยหนึ่งกลางหมอกตามด่างหม่องสีเพราะว่าหาปลาอยู่นำเช็กก่องนี่ยากไล่พี่น้องเลยคือขาจาอยู่หนำคลองอยู่ยังครับกลางเขาหาปลาได้ง่ายกว่าปลาใหญ่ปลา,ายัายางเขาหาโอกาสได้ไล่กว่า แต <So S 2> ่ว่าเฮานี่โอกาสได้ยากอยู่น้ำไม่น้ำใช่กองป้าอยากอึดเนาะบันคือตะกรอนเอี่ยงนี้ป้าปูป้าหน้าหนามก็อยากอึดได้แหละหายากน้ำกาถูกมือล่ะนับมือนับสีอึดกันแหละนะมาทำนี่กินทำนี่พี่น้องเลยอันนี้คน

เพื่อไเพื่อไรเด้วพ่อเท้าเพื่อไนี้ป้าจะคลค้องเด้อพนไหนไรบอไหนไรจะซีกิฟต่ตัวได้ Chúng tôi bài ngay Chúng tôi bài ngay Ồ Này bao kiếp tôi đây này <laughs> tôi, tôi <đã> bao này <laughs> bớt tôi cái <laughs> bao tôi, đây bào, tôi, <laughs> oh. tôi, tôi nói đây phải chỉ <laughs> oh. tôi nhai tôi nói nọ cái Ờ còn lá còn lá

มืัอนี้เป็นตื่นบรท่านที่เนาะมว่านนี่แหลนหายแหลนน้ำกวนมืัอนี้ตื่นบรท่านแล้วบ่ได้ไปกู้มองน้ำก็นอนดล้วบ่เตือนรวยเออข้านอนตื่นช่วยกับบัวลอไปแล้วมืันหนาตื่นแต่เช้าเด้ออันอยากไปลำบากเด้อไปเบิ่งป่าถึงมองเด้อได้ได้บ่เออแต้เช้านี้นี่แหละบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบาย บายบายกล่องนี bye, ่บาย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 ขอบใจเดอ้อสิใจเด้ขอบขอบใจเด้อที่ติดตามฮับชมมาสิขอบใจเด้อติดตามชม